ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม ปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
หน้ากากหมาป่าแปลงร่าง สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ครับผม งงละสิทำไมพี่โจหันหลังเพราะว่านี่เลย ฮะน่า อันนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเอาลงมาดูก่อนนี่หน้ากากหมาป่าหน้ากากหมาป่าอันนี้ก็คือเราใส่แล้วจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าหรือจะกลายเป็นหมาป่าจริงๆเลยก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะ ทำตัวยังไงออกเสียงถูกแค่ไหนโอ้ เห่าแบบเพี้ยนๆหน่อย <laughs> ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าหมาป่าออกเสียงยังไงอ่ะเราจะได้เนียนๆเหมือนๆเดี๋ยวว่าตอนนี้เนี่ยไปดูขั้นตอนวิธีการทำดีกว่าเผื่อน้องๆคนไหนอยากจะมีหน้ากากหมาป่าแบบนี้ใส่เองที่บ้านครับผมสอนศิลป์วันนี้ครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
อ่ะมาเริ่มวาดโครงหน้าของเจ้า หมาป่าของเรากันก่อนนะครับเริ่มมาจากการวาดวาดหู แล้วก็เส้นโค้งมา วาดหูทั้งสองข้างก่อน แล้วก็วาดแนวของขนที่อยู่ด้านข้าง ฝั่งนี้ก็สามแฉกเหมือนกัน เราจะวาดเป็นโครงลงมาต่อนะครับ อันนี้พี่ตัวจะวาดเป็นโครงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ กรอบของโครงหน้านิดหนึ่ง แล้วก็เว้าขึ้นไปข้างบน เว้าเป็นโครงเหมือนกับตาขอบกรอบกรอบรอบดวงตาแล้วก็ลงมาที่จมูก อ้อลืมบอกน้องๆไปว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย เรากะประมาณให้ได้ขนาดหน้าของเราเนอะของพี่โตก็จะหน้าประมาณนี้เนาะ นี่ใช่ไหม ขนาดเท่าหน้าพี่โตประมาณนี้ แล้วก็ให้เป็นงงงงุ้มงุ้มยาวออกมาตรงนี้นะครับเราจะทำจมูก แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำสันด้านข้างของจมูกตรงนี้ เราก็จะใช้วิธีการ ลากเส้นอย่างนี้ แนวพับของตัวดั้งจมูก เป็นสองแนวแล้วกัน เส้นนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้เนี่ยห้าเส้นนี้เนี่ยเราจะกรีดบางๆให้มันเหมือนกับเป็นจุดที่พับได้ พับเข้า พับออกเปิดอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันอย่างที่พี่โตตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย พับได้ อันนี้กรีดไว้พับเหมือนกันพับขึ้นมา จมูกหน้าของหมาป่าของเรามันจะได้ยื่นได้ออกยื่นออกมาได้แบบนี้ อ่ะต่อมาครับเราเอากระดาษลังมาอีกชิ้นหนึ่งนี่เราก็จะทำโครงอีกอย่างหนึ่ง ลากเส้น ให้มันเป็นแนวขนขึ้นมาอย่างนี้ฟูๆออกมาอีกหน่อยนึง ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ แนวของหน้าของหมาป่าเราตรงนี้นะครับ มาสุดแถวๆนี้อ่ะตรงนี้ก็ ลากเส้นตรงกลาง บากไว้ มาร์กจุดที่ตานิดนึง หน้ากากของเราจะทำเป็นหน้ากากสองชั้น นะครับอันนี้คือชั้นด้านใน ตัดตามรอยนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่กากบาทไว้ที่พี่โตกากบาทไว้คือเจาะรู ออกมาก็จะได้เป็นชิ้นประมาณนี้ ระบายสีกันครับสีไข่ไก่ครับผมเหลืองหนึ่งส่วน แดงหนึ่งส่วนขาวจัดไปเลยสามส่วน ต่อมาตรงช่วงหน้าตรงนี้ละจะเน้นไปที่สีส้มสีส้มแดงหนึ่งส่วนเหลืองหนึ่งส่วนครับ ตรงช่วงหูนะครับพี่โตจะระบายสีส้มตรงช่วงขอบอย่างเดียวนะครับอันนี้ สีไข่ไก่ของเรา ระบายด้านในเนาะ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลแดงนะสีเหลืองหนึ่งส่วนสีน้ำเงินหนึ่งส่วนและสีแดงเป็นสองส่วนครับ ระบายให้ครบเสร็จสับเรียบร้อยสีแห้งออกมาเก็บรายละเอียดด้วยนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก่อนที่จะมาประกบติดตัวนี้นี่ครับกระดาษลังนี่แหละ นะครับ ตัดมาเป็นแนวยาวแถบประมาณสักหนึ่งนิ้ว แล้วก็วัดกับขนาดของหัวของเราอย่างนี้ไม่แน่นจนเกินไปหรือก็ไม่หลวมจนเกินไปนะครับเอาแบบใส่ได้เนาะ แล้วก็เอามาประกบติดกันกับตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะพี่ตัวอาจจะขออนุญาตเอามือจับไว้แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ากาวอาจจะยังไม่แห้งสนิทดีนะครับใช้เวลานิดหน่อย หลังจากนั้นพอกาวแห้งสนิทปุ๊บเราค่อยเอามาใส่ที่บนบนหน้าของเรานะครับจริงๆนะจะต้องเว้นระยะนิดนึงนะแต่นี้พี่โตใส่ให้ดูเป็นแนวทางก่อนเฉยๆถ้าเกิดกาวยังไม่แห้งสนิทดีเดี๋ยวมาใส่ตรงหน้าเรากาวมันจะไปติดตรงช่วงของผมหรือว่าขนคิ้วต่างๆได้นะครับผมอ่ะมาลองดูกัน อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหนูน้อยหมวกแดง จะไปไหนจ๊ะนี่หนูน้อยหมวกแดงก็จะบอกว่าเอออาจจะมีคนหนึ่งใส่หมวกสีแดงแล้วก็มาเล่นเป็นหนูน้อยหมวกแดงเอาแอปเปิลไปให้คุณยายค่ะ เฮ้ยคนสมัยนี้เขากินแอปเปิลกันที่ไหนเนาะเขาต้องกินคนกินหนูน้อยหมวกแดงแล้ว เล่นเป็นตัวร้ายอะเนาะหมาป่าหมาป่าเล่นเป็นตัวร้ายตลอดเลย ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราก็ต้องมีอ่าอะไรนะรู้ไว้บ้างว่าเราจะเล่นเป็นตัวดีหรือตัวร้ายหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไม่ถ้าเล่นเป็นตัวร้ายสักทีมันก็ต้องเอาให้สมบทบาทหน่อยใช่ไหมล่ะ <laughs>
ช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์
เอาล่ะสอนศิลป์ Inbox วันนี้นะครับมีหนึ่งคลิปไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่ามา
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิภูมิชลรัตน์อยู่ป หนึ่ง โรงเรียนวัดบ้านส้ม วันนี้ผมมีรูปภาพมานำเสนอเป็นรูปภาพเสือในดงหญ้า มีต้นกล้วยบ้าง มี ต้นเถาวัลย์บ้าง มีต้นเฟิร์นบ้าง ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
<laughs> ชอบมากเลย วันนี้น้องภูมิภูมินะครับแนะนำมาว่าวันนี้ผมมีรูปเสือในพงหญ้ามาครับ แล้วก็ชี้ไปที่พงหญ้าตรงนั้นมีต้นต้นไม้ฮะมีต้นกล้วยบ้างต้นเฟิร์นบ้างต้นเถาวัลย์บ้าง <laughs> ชอบการที่บอกว่า มันมีบ้างอ่ะมันมีไม่เยอะนะมันมีแต่มันมีบ้าง ไม่รู้ <laughs> รู้สึกว่ามันน่ารักดีเวลาเวลาได้ดูคลิปของน้องๆอย่างนี้นะครับมันสดใสแล้วก็รู้สึกว่าทำให้ชิ้นงานมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอ่าขอบคุณภูภูมิมากเลยครับนี่ เก่งมากอ่าใครที่อยากจะส่งชิ้นงานมาแบบนี้นะครับช่องทางการติดต่อของเรามีหลากหลายเลยไปดูเลยครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัทธ์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับแล้ววันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ครับลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เป ลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน